เอาเบื้องเลือกเบื้องหลังเนี่ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
<laughs> เอาออกมาเบิดเลยเอา
เอา
หันมาไง
ไงออดเฮ็ดยังนั่น
ครับผมมื้อนี้สิมาใส่คุณหลงครับผม
คุณลงแบบไหนน้อคุณลง
นี่ครับมันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
จานไข่ก็เอิ้นหยังจานไข่นี่
หรือว่าบ้านเราเอิ้นว่า อีหลง
เธอที่หลงแต่ภาษากลางคือไอ้โง่
อีหลงในบ้านเฮา ไอ้โง่
สวัสดีค่ะป๊อกกี้104บดีมาพญออดใส่คุณหลง
ครับ 104ใส่คุณหลงครับ
ได้คุณหลง
แกง104
แย่ง104
จากใส่หม้อแล้วแล้วนี่มาใส่คุณหลง
คุณหลง
แต่ว่าตัวนี้ชั่วๆเลยล่ะนี่ตัวนี้
ใส่ไป สามมือก็ได้นี่ตัวนี้
สามมือ
สามมือได้หยังไงออด
สามมือจะมายามก็ได้ ฮะ
สามมือได้หยัง ได้คุณหลงคือได้คุณแข
ครับบ่แน่ใจคือกันครับ
นี่จะได้ปลากระป๋อง
จักว่าสิได้หยังบ่ สิได้ปลาทูบ่นี่
โอ้นี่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 
หาอยู่หากินกับแจง104ครับพี่น้องครับ
นี่ง่ามันโอ้นี่ปองหนึ่ง
ไหน
นี่
เอาตัวหนึ่งขึ้นโคกเลย มันขึ้นได้บ่เอ้ยเขาดึงขึ้นโคกไว้เลยตัวนี้
นี่ต้องให้หนูกัดเลย
ห้อยหนูนั่นแหล้ว
แม่หนูให้แม่หยังเนาะ
ว่ามันกัดหยาไหม
เอาฟังนี่ไปก่อนเอา
เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อน
ที่เนี่ยมันได้กินแท้ละตัวนี้
ยุ่งกระทำ
อันนี้อาจารย์ไขทางดำ
อันนี้หมูหำดำครับ นี่หมูหำดำ Chanel
ดำฮอดดาก
ว่าได้ดะว่าได้ดำแต่หำดากระดำ
ดำแต่หำฮอดดาก
กะซ่าแล้ว หำมันบ่มีอันบ่มีครีมทาหำด้วยล่ะ
เออ
เพราะว่า
นี่ตะกี้ท่าน่ะ
มีผลิตภัณฑ์ครีมทาหน้าเขาว่าบ่มีผลิตภัณฑ์ครีมทาดาก
มันน่าจะมีผลิตภัณฑ์ท่าดากท่าหำเนาะ
เนาะ
ดากคอยกระดำคือกัน
ไม่กับบ่แดบ่นอนดอกไงออแต่ควายดอนยังหีดำ
โอ้แม่นี่ดี นี่เป็นช่วงนั้นแหละครับพ่อเรื่องบ่
ชีวิตคนเฮาอยู่ไม่กินอีหยัง
นี่แม่นช่วงนั้นแหละครับ
เจ้าเบิ่งทางหนูมันแม่นทางหนูบ่เนี่ยวัด ว่ายังกัดอ่ะ
จนฟ้อนเลยนะ แม่บ่เอา
แม่นอยู่ จำฟ้อนล่ะ
ดมเบิ่งดมขีนเบิ่ง
บอกกันบอกกันนั่นมันบ่กัดหญ้าดอก
หนูนี่
หนู
แม่นบ่
หนูก็จอดฟ้อนเด้อ
เอาไปใส่เลยนี่
ลักษณะนี้
ตอนนี้กำลังแหวกเด้อพี่น้อง
มันกัดมุยปุยเลยมันกินแต่ใส่เลยพุ่น
แหวกหาหม่องใส่
เดี๋ยวหาหู้อยู่ครับ
แหวกหาหู้สิใส่อิหยัง
พ่อใหญ่ออดคือบักพร้าวบ่คือมันแท้มื้อนี้
ฮะ
ตอนนี้พ่อใหญ่
เจ้าคือบักพร้าวติ
เขาพาพ่อใหญ่ออดไปหาไร่มะพร้าวตอนนี้นี่กินบัก
กินน้ำมะพร้าวหลายบ่นี่ คือพวกนี้เลยบ่นี่
อะ
กินน้ำมะพร้าวหลาย
กินเมื่อ600
เมื่อ600กว่าพุ่นแล้ว
ไปซิมซื่อๆมันว่านี่
น่ะไปซิมเลยนี่
มื้อแลงอยู่บ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ
โอ้ยันอยู่บ่ได้อยู่ได้มื้อแลงนี่ กินไปหลายหน่วยอยู่
กินเบิด600
หมด600แล้ว
เบิด600เงินครับพี่น้อง
600เงินน่ะกินน้ำมะพร้าวซื่อนี่
กินแต่น้ำมะพร้าวเด้อมะพร้าวอ่อนนี่
ถ้าว่ากินแล้ว มันสีเศร้าสีแรงสีกังเว้นว่าท่านผู้บ่
ฮะ
สี
ขี่มือละ
กินหลาย
หยังเกาะ
สี่เที่ย
เออ
พ่อใหญ่นั่นกินมือละหน่วยเด้
กินมื้อละหน่วยเมียเพิ่นจะว่าจะไปขอยาเนาะสีรู้หมดว่าซั่นกินน้ำมะพร้าว
กันเจ้ากินเบิด600เอาเป็นประจำหน่วย
จังวันล่ะมัน พ่อข่อยกินแล้วข่อยสิไปลงหม่องไหนเนี่ยข่อยยังคิดยากอยู่นี่ หาหม่องลงบ่ทันพ้ออยู่
คืนนี้มันเถอะ
แถวสายสีมีบ่มื้อแรกนี่ไงออด หมองลง
เอา
จังว่านี่แหละที่ถาม เจ้าของสถานที่มันอยู่ว่ามันหม่องไหนมันมีหม่องลงกันเนาะ
สูงพอดีแล้วเนาะเหยียบตีนได้ปะ
ดึงไป
เน็กตีนเน็กตีนมันลงเลยเอา
สายมัน มันหมุมมือปากบ่ ปากลงกันน้ำบ่
มุม บ่
ไปดึงไป ดึงตึงดึงไป
หยามก็บ่ใช่ปัญหาดอกว่าเต้ากลางได้แล้ว
บาดเท้านี่มันลงกัน ดึงไป
มันบ่ยาวปานใดตัวนี่เอา
มันก็สุดกันพอดี
อันนี้ใส่แซ่ไว้เฮามายามมื้อใดก็ได้
แม่นบ่มีตาย
มันบ่คือมองคือเบ็ด
ว่าจะมาตึงกัน
เอามาใส่ปลาบอลอันนี้เออนี่ เอาขี้หลังอันนี้ไปเลยนี่ เดี๋ยวไปอีก
ดึงไปอีกนี่วัด
เดี๋ยวหุ่นมันลม คุณหลงเอ้ยมันหมานนะคุณหลง
มัดใส่นั่นบางหลังเจ้านั่น
เดี๋ยวเดินมันสุด
อย่าไปลอยขึ้นมันสิถึงนะมันสิลอยน้ำ
ไปอีกอีก แต่ว่ามัดเข่งๆแล้วก็จังมาดึงทางนี้มันเข่งเลย
มาทางนี้ก่อนเนาะ
เออ
มัดใส่ เงานั่นละไปหาเสียงมาใหม่เนี่ยไป
ขาดแท้เลย
มาได้แนนได้ร้อยสี่
ไปเลยครับ
ได้เลย หัวหน้าแก๊งเนาะ ทำได้ทุกอย่างเขาว่ะ
จ้าง บอกขวดน้อยนึง
คนน้อยนึงอีกทีนี่
ขวดน้อยนึงเลยนี่ แต่ว่า ก็บ่ได้เสียเปรียบเราหรอกว่าก็กินน้ำกันคือเรา
แต่ว่าลงโทษผู้เดียว
แม่น
ต้องยังมียามเช้าอีกบ่นี่
มี
ไม่ย่ำยามอีกตั้งหากเนาะ
ยังยามจ้างอีกบ่นี่
อันนี้เป็นเชือกอีหยังนี่
ก็เอาเงินเราล่ะซื้อสู้เรากินอยู่เดี๋ยวนี้เราบ่ได้ฮู้เลย
บ่ได้ว่ากันดอก
เต็มใจตัวบอกเขาได้ไหม บอกเขาเบิ่ง
เต็มใจให้ตัว
พอแต่เขาบอกว่าเนาะ
เอา
เตียงว่าเต้าเลยบางเทื่อ
เอ้ยงูเหลี่ยมมันนั่นเขาเบิดแล้ว เหยียบเน็กตีนมันน้ำพร้อมพร้อมเด้อเอา
เอาว่าเอาออกมาให้มันหมดงูเหลี่ยม
เอางูเหลี่ยมมั้ง
เอา ปิ้งทอดกรอบแซ่บๆ
มาต่อบน
นี่หามันเขาเองมันนี่
ฮะ
มัดดึงไปหอดคุณบ่
อ๋อมันดึงแค่หญ้าจังซี่
อันนี้มันหาปองเขาเองติคือจังได
เออ แม่นอันนี้มันสิหาหูของมันเอง เน็บตีนมันนำเด้อเอา
กอดไล่ได้วะถือว่าวะ มันน้ำลวง ยังดีแล้วนี่
สรุปแล้วมันห้อยหนูห้อยหยัง
หนู มันกินห่ากันนี่
หนูกับตัวใหญ่คักได้หนูมันพอจ่าอยู่
เล็กตีนพร้อมจ้ะนี่
อืม
โอ้ย นี่ว่ามันขามนี่มันขามป้องไหมนี่ ตะกี้มันขามมึงนี้มันเริ่มสูงเหรอ นี่
กลับมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออีกจักมือผู้นี้ไงวัดสิพามาเบิ่ง
ยามมือใดก็ได้คันมันเขาในนี่แล้วบ่มีตาย
มื้อนี้ได้บ่
มื้อนี้บ่ทันได้หรอก
เย็ดแตกฟ้าวะ งานรถถังสีไปใส่ขึ้น
น้ำหอมหอมพี่น้องน้ำ
สวมแตกแล้วเอาเนาะ
อุ้ยหญ้าแม่ไปตะเกียวให้นี่ดีแต่ว่าหญ้า
ซื้องัวมาเลี้ยง
ซื้อ
เบิ่ง
เกี่ยวไปเมียติ
แพะมาเลี้ยง
ฮะ
สิซื้อแพะมาเลี้ยง
ไปเลี้ยงอยู่บ้าน
ไปเลี้ยงอยู่บ้านแพะมาเลี้ยงอยู่ทงเฮาพุ่นล่ะ พาพ่อใหญ่ออดไปปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ้านเฮาปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้ตอนนี้บักพร้าวบ่แห้ง
โอ้ยขาตายยากแท้เด้อบักขี้ขาเนี่ย
ข้าวกำลังมาแห้งตัวนี้
บักพร้าวกำลังมาแห้งพ่อใหญ่ออดก็กินไปหลายหน่วยอยู่มื้อนี้หาหม้องลงทางใดน้อสายสี
โอ้ คึกเลยบ่เนี่ย กินมะพร้าวน้ำหอม
มาขึ้นมาพอล้างตัวมันสิคันนั่น
บ่ทางผมพันเน็ก
อ๋อเน็กสองข้างเลยสิ
อืม
โอ้ท้องเฮ็ดดีตัวนี้
แต่ตอนบ่คุ้มค่าขวดน้อยเด้
ว้าย
<laughs> ขวดน้อยยังมีค่าแล้วนะเอาละ
กางเกงอยู่ก็ตุงแต่บ่มีวัดค่อยแข็งบ่
แม่น กำลังของขึ้นของขึ้น กินมะพร้าวไปหลายหน่วยโหดมันนี่
เจ้าบ่คันบ่เอา
ฮะ คันก็เก่าสิ
คันก็เก่าหรือคันก็เก่า
ไม่ว่านั่นไม่ว่านั่น
อันนี้มายืนให้กำลังใจพ่อใหญ่ออด
ระวังเสียบขาเสียบแข้งกับของเด้อ
ขั้นตอนแรกการกินบักพร้าวน้ำหอมคือขนองจากไปใส่มองมาใส่อะไรนะ
อีหลง
ใส่คุณหลง
คุณหลง มาใส่คุณหลงต่อไปจะพาไปสายสี่จะไปซี่ใช่ไหมยายออด
ใช่แล้ว สายซี่มันต้องอยู่แล้ว
แต่เพิ่งจะฟ้าบ่อนเพียงบัดนี้เนาะ
คันเจ้าสิไปฉี่เดินสายฉี่เจ้าห่อน้ำฟ้าวไว้นำเด้อ
เมื่อเดี๋ยวก็ดึกเลย
อุ้ยน้ำขางทางบืด
หวยหามันปิดเนาะหลาน
สินค้าตัวนี้ขายดีกว่าหมู่เด้อเดี๋ยวนี้
ตาน้ำหอมขายน้ำบ่ทันได้ข้อยบอกให้
หมอหมดร้านแล้วนะมั้งหันนี่
เมาหมดร้าน
เออ
เจ้ากินเลยล้างหน้าพร้อม
ล้างหน้าพ่อหมดแล้ว ถ้าเจ้าของบ้านตายล้างหน้าเจ้าของก่อน อันตายแล้วมีแต่ผู้อื่นมาล้าง
เขาบอกว่าผู้ชายกินแล้วจะเสริมอะไรสมรรถภาพทางเพศใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ใช่แล้วกินแล้วคึกขนอง
กินก็จะเรื่องผิวพรรณใช่ไหมหมอพญาออด
แมน
วันนี้สาวจักดอกดี
โอ้ยมาจะเอาจาก3 ดอกมันสุด
โอ้ยแพ้พ่อใหญ่นานกัน3 ดอก
สามดอกนี่แพ้เพิ่นเด้
แมนบ่
แม่น
จอตะเลิดเพิ่นตัว
สี่ห้าไปเลยยังสนะเพิ่น เอาแต่ว่าเขาบ่อยากอยู่น้ำพุ่น พ่อใหญ่นั่นเจ้ พ่อใหญ่นั่นต่างบางอย่างละโดนหลายปีอยู่ได้เห็นจังเล่าไปฟ้องยา
โอ้ครับนี่บรรยากาศรอบๆอาณาจักร104ครับเบิ่ง มีแต่อิหยังสระน้ำอิหยัง
หญ้าก็หกห้อยหญ้าก็ได้
ครับ หญ้ากะหก เป็นตามีอิหยังเนาะอยู่ในคลองน้ำนี่เพิ่นออดลงเสือล่ะครับ คึกแห้งว่าซั่นคึกน้ำมะพร้าว
104ตัวกิ่งมันต้องสิครับ
นี่นะครับ
ลุยได้ทุกอย่างครับผม
คนเคย ลำบากลำหยังขึ้นเฮ็ดเป็นเบิดล่ะพ่อใหญ่ออดนั่น มันก็สิเฮ็ดเป็นใส่เป็นเบิดล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นสิมีเวลาว่างบ่ส่ำนั้นล่ะ ส่วนมากเพิ่นสิติดธุระเมาเพิ่นนะ
เดี๋ยวตายห่า
คือขั้นแล้ววะ
ทางแคบ
มือสิลอกอีกแล้วมันขั้นนี่นิดนี่
แต่นี่คนเดียวก็เต็มทางเลย แต่น้องทำอะไรอ่ะ
บุญเติม
ใส่คุณหลงอยู่
ฮะ
ใส่คุณหลงใส่คุณหลง
คุณหลงคุณหลง
คุณหลง
อีหลง
อีหลง
โอเคไป
โอเคแล้วเดี๋ยวใส่ง่ามมันก่อน
นี่เป็นงะมันหรอเรื่องงะมัน
บ่ได้งะ
เจ้าคิดว่าถือว่าเขาว่าถือแค่
ถึกเลย
โดนปลานี่แหละ
ปลา
ทั้งปลาทั้งไอ้อะไรตัวเงินตัวทองเข้าไปหมด
ดูแล้วตัวเฮี้ยเข้าก่อนแน่นอนเลย
ช่วงนี้ ไม่ถ้ามีปลามัน ค่อยเข้านะใช่ไหม
อืม
คันปลาบ่เขาคือมันจะบ่เขามัน
เอาขึ้นมาบอกพี่บอกน้องว่าผมนี่
ว่ามันจะเข้าไปกินปลา
แล้วเรา
เสร็จแล้วครับ เฮ้ย วันนี้บิซี่ที่ไหน
บ้าไม่ได้ไปวันนี้ วันนี้ต้องดูแลน้องๆ
เหรอ
เจ้าก็เป็น
ไม่จานรอดบอกว่ากินน้ำมะพร้าวเยอะ
นักบำบัด
กำลังคึกนั่นกินน้ำมะพร้าวมาเนี่ย
แล้วอยู่ไม่ได้หรอก
เหรอล้างหน้าด้วยใช่ไหม
ล้างหน้าด้วยเหรอ
ต้องขึ้นไปอาบต่ออะไรเงี้ย
ก่อนตายต้องล้างหน้าตัวเองก่อน
โอ้โห
ไม่ต้องรอคนอื่นล้างให้เอาน้ำมะพร้าวล้างเองเลย
ไม่ต้องน้ำ โอ้อย่าน้ำพร้าวนี่ต้องน้ำกรดล้างเลยนะ
เอา
รวมแห้ง
เอาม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 าโอ้มา
ลม
เอามายื่นมือมา
เปื้อนเปื้อน
ไม่เป็นไร
อย่าทำน้องแรงดิ
เอาบอกพี่บอกน้องกัน
ครับผม ครับ ลาก่อนครับจิบดีครับผม อันนี้กำลังหาอยู่หากินครับว่าหันไส้ม่องวันนี้ไส้ อีหลงครับ
ใส่อีหลง
อีหลงครับภาษาว่านะว่าหรือว่าภาษากลางเรียกว่า คุณหลง
คุณบุญหลง
ครับสวัสดี
ไอ้โง่ไอ้โง่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อืม